ออฟฟิศน้องเพื่อให้น้องได้คุยกับเออ
ไอ้บอมเบย์ เครียดเนาะ
ลองลองเพลงนี้พี่ปูน
เพื่อเพื่อนอะทำได้ทุกอย่างอ่าตอนนี้นะครับปูนอยู่ที่บริเวณโรงเรียนวัดราชเออโรงเรียนราชวินิตนะครับ
จะบอกว่านี่มี
มีพระเอาเรามวลชนเข้ามาดูก่อนค่อยพูด
เขาจะบอกว่ามันมีคนที่เอ่อธงธงชาติด้วย
ใช่โอเค อุ้ยเซ็ตผมตอนนี้นะครับมีพระสององค์นะครับถูกจับไปสึกที่วัดเบญจมบพิตรนะครับ ซึ่ง อ่า มีสายแจ้งว่าไปมาแล้วแล้วก็มีสายข่าวรายงานว่า
เนี่ยตำรวจเขาก็เป็นห่วงเรานะคือเขาก็พยายามไล่เราออกมาแต่กูก็เข้าไปอีก
มีการ ออกมาของมวลชนกลุ่มหนึ่งซึ่งคาดว่าจะเป็นกลุ่มปกป้องสถาบันมีการถือธงออกมาแล้วก็มีการขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถยนต์นะครับ
ถือธงชาติ
เวียนบริเวณนี้นะครับ ปูนก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดนะครับแต่ว่า แหล่งข่าวค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้นะครับ
ไหนว่าไปจะมาไปทางไหนวะเดินข้ามสะพานไป
เดี๋ยวนี่
แล้วขวา
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับปูนว่าจะไปวัดเบญนะครับไปดูหลวงพ่อท่านเนาะเพราะว่า
เพราะว่าเขามีการจับศึกจับศึกด้วยเหตุอะไร
จับสึกนะครับ
หลวงพ่อแค่ออกมาช่วยคนจับหลวงพ่อสึกด้วยเหตุอะไร
ต้องนั่งเป็นสังฆราชในวัดเหรอถึงจะไม่โดนจับสึกและได้อวยยศ
คืออันเนี้ยจะขำอะไรให้ฟังนะเมื่อกี้มันมีอ่ะพี่พี่มินเนี่ยนออกมาว่าเนี่ยพวกมึงอ่ะมาสร้างความเดือดร้อนให้หน้าทำเนียบและมีพี่คนนึงที่ทำงานในทำเนียบเขาบอกว่ากูทำงานในทำเนียบไม่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยอะไรเลย
อันนี้เดี๋ยว <laughs> นี่นะครับอันนี้เป็นบริเวณนะครับ
ลั่นเนาะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ นาง
สะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับ
นี่ไง
หมู่บ้านทะลุฟ้าของเรานะครับ
ธงที่ติดธงที่ตั้งคู่กับธงชาติไทยเป็นอะไร
อ๋อเข้าใจละมามาเมื่อคืนด้วยเมื่อคืนไม่มีใช่ไหม
เฮ้ย
เขาไม่มาเขาไม่มา
เฮ้ยมาได้ไงวะ
ไม่เมื่อคืนมีไหม
นี่ไงนารีขี่รถถัง
ว่าแล้วเมื่อคืนมีมาไหม
เขาไม่มาหรอก มันมาเป็นวันอะไรของของ
อ๋อจะหกนะ
เมื่อคืนวันเสาร์เมื่อคืนวัน
กรมหลวงอะ
ใกล้หกแล้วไง
หกเมษนะ
ใกล้ก็หกก็
สองสองเมษา
อ่า
อันนี้นะคะเป็นการตั้งแนวของคอฟอนะครับที่บริเวณ
อะไรวะพระบรมรูปทรงม้าอ่ะ
นี่ไงใกล้สองเมษาแล้ว
หน้าหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับซึ่ง
เฮ้ย
ตอนนี้คาดว่ามีการหย่อนกำลังลงแล้วนะครับเพราะว่า
หย่อนกำลัง
ใช่ใช่มันหย่อนกำลังลงแล้วเว้ย
อ๋อ
นี่นะครับ อันนี้เป็นสื่อมวลชนนะครับที่มาตรงนี้นะครับ ก็ ชูสามนิ้วได้ไหม
พูดดิ พูดดิ <laughs> เดี๋ยวก็รวบไปแล้วปุ๊บไปเลย ทะลุฟ้าไปหมดเลยอ่ะ
อ่าพี่เอาจริงอันเนี้ยเขาเตรียมไว้อีกห้าวัน
ไอ้ยายลำ
วันที่ห้าวันเกิดเขาเอ้ยวันที่สองวันเกิดเขา
อันนั้นลำโพงพี่หมีใช่ป่ะ ลำโพงที่พี่หมีเอาลงใช่ไหมพี่โบ๊ท
โอ้
ไอ้สูงสูงยาวๆสามอันน่ะ
ก็ที่ประกาศหาตู่ทุกวัน
<laughs> เนี่ยนะ
ตอนนี้นะครับปูนกำลังจะไปที่วัดเบญนะครับ
เป็นไงล่ะพี่หมีเปรี้ยวดีนะ เปรี้ยวดีนะพี่
เพราะว่า
ก็แต่เราก็เห็น
มีการจับพระสึกสององค์นะครับ
คือมันมีการเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
ไป เดินเลย
ใกล้นะทางไหน ตอนนี้นะคะได้มีการจับพระนะคะสึกนะคะที่วัดเบญจมบพิตรนะคะ
สององค์
สององค์นะคะเพียงเพราะท่านมีความเมตตากรุณาอุเบกขานะคะมุทิตานะคะกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ท่านแค่ไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรง ท่านก็จับพระสึกนะคะ ไปเจอกันได้นะคะที่
วัดเบญจมะ
วัดเบญจมบพิตรนะคะ
เพราะว่ามีการ
ป่าตาย
จับเพื่อนเรานะครับไปที่ตชดภาคหนึ่งนะครับมากกว่าสามสิบคนเนาะซึ่งถ้าเราไปอ่ะเราก็แค่ไปอยู่หน้าตชดมันเข้าไปด้านในไม่ได้อยู่แล้วงั้นปูนจึงมองว่าเรามองหาประโยชน์ที่เราจะ ทำได้ใกล้ๆเนี้ยก่อนก็เลยไปที่วัดนี้นะครับ
เดี๋ยวนี้คอปอไง
คือ คือคุณจะบอกคุณจะบอกว่าพระเนี่ยแทรกแซง
เพื่อนเราถูกจับไปตชดประมาณสามสิบคนนะคะจากหมู่บ้านทะลุฟ้า
ไปแทรกแซงทางการเมืองไม่ได้ เพราะว่า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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 
คือคุณควรมีความเป็นคนบ้างมีความเมตตาซะบ้างเขา
เดี๋ยวนะครับคุณปันครับมีอีอี
โอ้ยปูนจะบอกว่าปูนพลาดหัวข่าว
ฮะ
เขาจะจับ
โอ้ย
ฮะ
ปูนจะบอกว่าปูนมีการพาดหัวข่าวผิดเพราะว่าพระมันต้องเรียกเป็นรูปเนาะแต่ปูนเรียกเป็นองค์นั่นหมายถึงพระพุทธรูปอันนี้ปูนต้องขอโทษด้วยครับ
โอ้ ทำไมอ่ะเขาจะจับอะไรอ่ะเขาบอกว่าเขาจะจับนะคะจับอะไรไม่รู้
ถ้าเราเดินไปวัดเบญเขาจะจับเราจะไปทำบุญ
เนี่ย รถไปละรถไปละ
ทำไมอ่ะ
อุทิศเป็นพระราชกุศลถวายพระองค์ท่าน
เกลียดนะคะ
จะทำบุญถวายเป็นพระองค์ท่าน
เฮ้ย
แสดงว่าพวกนี้เขาชังชาติโอ้
เอ้า นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย
อะอย่าง
อะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลเมื่อกี้
อะอย่าง อ๋ออันนี้ไม่มีทานอยู่แล้ว
อ้าวแล้วทำไมไม่พูดได้อ่ะฮัลโหล
ตัวเล็กอะ
เฮ้ยทำไมพูดได้อ่ะ
โอเค
พี่วัดเบญจมาก็จับพระสึกเหรอ อันนี้นะครับ พี่เขาบอกว่าถ้าเราประกาศนะคะเขาจะเชิญเราขึ้นรถนะคะ เพราะว่าน้องหนูเนี่ยจะโดนจับไม่ได้นะ มันโดนไปสองรอบแล้วนะคะถ้ามันโดนอีกรอบเนี่ยมันจะไม่ได้รับการประกันตัวแล้วนะคะ
เรามันเฮคอฟอนะน้องนะจะเป็นขวัญใจตชดนะน้องนะ
ไม่ไปหรอพี่
ทุกอย่างต้องกดจองก่อนหกเมษายนวซาน สนับสนุนมาตราหนึ่งหนึ่งสองอู้ ฉันก็สนับสนุนนะ ฉันสนับสนุนแจ้งเลยแล้วมึงจะโดนอายัดทรัพย์สินทุกอย่างที่อยู่ต่างประเทศ
คือตอนนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าไปวัดเนี่ยพี่จะจับนะ
โอ้ยหาข้าวกงข้าวกินก็ไม่ได้เนาะ
ซึ่ง มีการจับ มีการจับพระไปสึกสองคนนะคะจากเขตที่ว่าแค่พระมาร่วมม็อบ
ก็ เขาบังคับให้เราเดินไปทางนู้นกันนะฮะเพราะว่า
เขาบังคับไปหรอ
เห็นแล้วตรงนี้อ่ะ
คือตรงนั้น ติดกับวังดุสิตไง
ไอ้เหี้ย สู้แบบพม่าสู้ทุกวันเลยไม่มีสู้วันเดียว
นั่งตรงนี้อ่ะนั่งไม่ได้หรอ
นี่นะคะเราจะนั่งรอตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ก็สามแยกนะ สามแยกนี้อ่ะ
พี่ตี้เราเอากำลังเราไว้ก่อนปะ
พี่เขาบอกว่าให้ไปตรงสามแยกดีกว่านะน้องนะ
ให้ไปสามแยกนะน้องนะ
คือรอบแรกเราจะไปที่วัดเบญจมาบพิตรนะคะและพี่เขาบอกว่าไม่ให้ไปถ้าไปเนี่ยน้องจะต้องโดนจับนะคะแล้วก็ห้ามใช้โทรโข่งนะคะซึ่งตอนนี้ที่หนูรู้สึกว่าไม่โอเคเลยก็คือ มีการจับพระไปสึกสองท่านนะคะ นี่คือสิ่งที่ไม่โอเคเลยว่าทำอย่างทำทำไมถึงต้องจับท่านไปสึกเพราะว่าเมื่อท่านสึกแล้วจะสามารถทำอะไรกับท่านก็ได้ใช่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ที่ที่ไม่โอเคเลย นะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอะไรจะจะจับโทรโข่งพูดอีกทีเนี้ยไอ้น้องก็เลยว่าพี่เอ้ยเก็บกำลังไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้เรามีการประกาศจัดม็อบไปคือวันนี้เรามีการประกาศจัดม็อบไปถ้าไม่มีถ้าไม่มีใครหลงเหลือเลยม็อบจะเริ่มไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกอย่างของเราอยู่กับเราหมดเลย นะคะ นะคะ คือมันมันเกินไปไงพี่บางทีจับพระไปสึกทำเหี้ยอะไร นะคะ คือเมื่อโอ้ นะคะ เมื่อกี้คือเราก็ เขาบอกน้องน้องไปเลยคือถ้าน้องถ้าน้องไม่หยุดเนี่ยพี่เราต้องจับน้องนะเราก็โอเคอ่ะได้ได้ไปทางนี้ก็ได้ นะคะ เพราะวันนี้เรามีการจัดม็อบนะคะ อย่าไปประทานนะพระต้องเรียกเป็นรูปค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะพี่ หนูไม่ค่อยเก่งศาสนาพี่เออ จริงขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณจริงๆพระเรียกเป็นรูป
ปิดแยกให้พี่ว่าถูกแล้ว
แต่ถ้าปิดแยกตอนนี้คือคนยังไม่ออกมาหรอกพี่เพราะมันเช้าจัดอ่ะ แต่น้องอยากจะไปช่วยพาที่วัดไงเรานั่งเรานั่งรถคันอื่นไปไม่ได้หรอ ถ้าโดนรถก็โดนรถมันคาวัดนั่นแหละไป กูว่ากูจะนั่งรถที่ไหนไปสักคันในเฮียกูไม่ยอมนะมึงจะมาจับพระสึก
เชิญครับน้องเชิญครับเชิญครับน้องเชิญครับถ้าน้องไม่กลับพี่จะจับแล้วนะครับ
<laughs> เฮียเนาะ เมื่อกี้นะคะเมื่อกี้ เมื่อกี้นะคะเราจะเราจะเราจะหยิบโทรโข่งมาพูดละ
เขาทำเสียงเขาทำเสียงดุด้วยนะ
เสร็จปุ๊บน่ะ พี่เขาบอกว่ามีพี่พี่อยากเขาบอกว่า
หน้าไม่ตายแล้ว
ตอนนี้มีการจะจับพระไปสึกค่ะ สองท่านเลยที่วัดเบญจมาบพิตรนะคะ เออสองรูปเลย I'm so sorry นะคะ เอ้าพี่เขาพี่เขาบอกว่าถ้าจับพระสึกวันพระผิดพรบศาสนามีด้วยเหรอวะ จริงเหรอพี่อันนี้จริงปะเนี่ย หนูไม่รู้เรื่องนั้นเนี่ยเอาจริงๆจริงเหรอ
ถามเน้นโฟก
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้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 เน้นโฟกไม่อยู่ดิ ไว้ไว้เดี๋ยว
ไว้เสิร์ชข้อมูล
ไว้เสิร์ชข้อมูลใช่ ไม่ต้องถามนะทำไมหนูไม่เหมือนเดิมเพราะวันนี้ หนูหน้าสด นะครับ สู้น้อง
ก่อนสลายให้กูอาบน้ำก่อนได้ไหม ให้กูนอนสักนิดก็ยังดี
คุยแรงนะ
อะไร
ปูนปูนปูนเพิ่งปูนยังไม่ได้นอนเลยยายแล้วปูนก็มา
ทำไม จ้าจ้ามึงก็ไม่ต่างกันจ้า
ใจเย็นลูกสิ
คนที่ด่าคนอื่นว่าเฮี้ยมันก็คนด่าก็เป็นแบบที่ด่าออกมาแล้วค่ะ
เราไม่สามารถไปได้นะคะถ้าไปทางนี้ไม่ได้เราจะไปทางอื่น
ถ้ามีอะไรเดี๋ยว
เพราะว่าถ้าเราเดินไปทางนี้เนี่ยมันรวบไปปุ๊บเราก็จะ
จับตอนเช้าเป็นแล้วเหรอ
ไม่สามารถช่วยใครได้เลย
บอมเบ้บอมเบ้ ว่าท้าใหม่จับตอนเช้าเป็นแล้วเหรอ
ด้วยจำนวนมวลชนเราน้อยมากตอนนี้มีอยู่แค่กี่คน
ก็ก็มากันนิดนึงยายไม่ค่อยเยอะมาก อ๋อตำรวจมาเยอะมากครับยายแล้วก็รถรถก็เยอะมาก
คือวันนี้เรามีการจะจัดม็อบค่ะที่ บี ที เอส อโศก
ใช่ยายมันมาตอนตอนนี้ห้ากว่าๆครับยายครับ
จัดม็อบที่ บี ที เอส อโศก
ครับสวัสดีครับ เออก็ไม่ทราบอะครับเพราะว่ามันลง
ใช่ แล้ว
กูละหนึ่ง
ก็เนี่ยกูเป็นห่วงตอนที่วิ่งเข้าไปอ่ะตอนที่วิ่งเข้าไปรอบแรกอ่ะ
บอกตี้นะ บอกตี้นะ บอกตี้นะตอนเนี้ยเบาได้ก็เบายายยายก็เป็นห่วง
ก็ตอนที่วิ่งเข้าไปรอบแรกอ่ะแล้วตำรวจเขาบอกให้ออก
พี่ แม่งมีสลิมแบบบ่อยเว้ย inbox มาที่เพจเราบอกว่าไปอยู่ที่อื่นทั้งโคตรเลย
เอาเหรอ
<laughs> มันไม่กล้าคอมเมนต์ข้างหน้าว่ะไอ้เหี้ย
ปานมี power bank ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่กล้าไง
แบตเราเหลือสาม
เราอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นเส้นหนามเหรอ
เออ
งงเนาะเฮ้ยว่าสิ
คันไข่
นี่ไลฟ์อยู่ปะเนี่ย
ไลฟ์อยู่
สลิมบอกพี่โบ๊ทไหนมาดูสิ
ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วเป็นนางหัวพ่อ
พี่โบ
จัดการลูก
เหรอ
สสลิมว่าไง
จัดการลูก
ไปอยู่ที่อื่นทั้งโทษเลยเสือกอีสัตว์ก็ไปเองสิกูก็ไม่อยากอยู่หรอกประเทศไทยอ่ะถ้ามันดีจริงอ่ะกูก็ไม่อยากอยู่หรอก
<laughs>
เขาเขาพูด
แต่กูไม่มีเงินไปต่างประเทศไงเพราะเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีไง
เออกูไม่มีเงินไปต่างประเทศไง
เขาน่าจะด่าด่าผมนั่นแหละพี่
กูเนี่ยอิจฉามีมี่จะตาย
เพราะเมื่อกี้ผมพูดในกรณีอยู่ในพม่า ว่าจริงๆแล้วเจ้า
ตอนแรกจะไปขอ
เอาเลยรอดขอบคุณ
หน้าที่ไทยกับ
ชาร์จ
ค่ะพี่
พม่าจริงๆอ่ะผมว่าไม่ต่าง เพราะว่ามันเคยมีมันเคยมีมันเคยมีการที่เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงกับประชาชนในการเรียกร้องประชาธิปไตยมาหลาย
กูชอบไอ้ต๊อบอ่ะ
ไม่ใช่พระก็เตะปากมึงได้ไอสัตว์กูเป็นกระเทยกูเตะปากมึงได้ไอ้เหี้ย
ทีแล้วแล้วก็มีการยิงไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เราจำกัน พฤษภาสามห้า ใช่ไหมพี่มันทุกครั้งมันมีประชาชนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากผมว่าไม่ต่างกันนะ
พม่ามัน พม่ามันจุดติดกว่าเพราะว่ามันมันไม่มีใครให้ความพรพกันดา
โอ้โห สวัสดีแปลว่า
พม่ามันสู้กับคนแค่คนเดียวมันสู้กับแค่กองทัพซึ่งกองทัพมันแค่เปรียบเสมือนสถาบัน
เสื้อเหลืองอยู่ บ้านเมืองล่มจม ใช่เสื้อเหลือง
ใช่
พูดเลย
คือเราต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้มีขบวนเสด็จ
ล่มจม
ตี้แต่แต่แต่
ผ่านใช่ไหมคะ
เรื่องกี่รอบ
ตี้มี power bank ตี้เงียบมากเลยเมื่อกี้นี้ตอนเราตะโกนอ่ะ
power bank เหรอ
แต่ตอนนี้คือ
ทำไมอ่ะ
เราจะยืมไงแบตเราเหลือหนึ่ง
มัน
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์ไง
เช้าไงคุณเช้า
นี่ไง
เนี่ยดูออกเลยว่าเพิ่งมาร์กหน้าเพิ่งอะไรเสร็จใช่ไหม
มันก็ไม่มีคนรู้คนยังไม่ตื่นกันแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวพอคนตื่นกันอ่ะ
ไม่เราใช้ครีมทาสิวอ่ะ
พอเขารับรู้เนี่ย
อ๋อ
ทำไมมันดูแบบยุ่ยๆใช่เหรอ
เออ
ครีมทาสิว
ทาเจลพอกหน้าเตรียมนอนโอ้โหลันลามาก
เจออีกที
ติ้งมีคนมาก็เปิดดูอะไรวะ
แบบสันติวิธี
ตอนแรกเราจะชาร์จ
ไม่เคยมีการยียวนเจ้าหน้าที่ไม่เคยมีการพยายามจะเข้าไปปะทะเจ้าหน้าที่
พวกโทรศัพท์อะไรเงี้ยไว้ข้างเตียงแล้วก็บอมเบย์มันนอนใช่ปะเออเราก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีใครติ้งมาเรายังไม่หลับเราก็เลยเปิดดูอ้าวพี่ดิวส่งลิงก์อะไรมาเราก็เลยกดเข้าไปดูอ้าวคอฟอสายเรียกไอฟิวไอฟิวตื่นโอเคไอฟิวตื่นให้ฟิวโทรหาตี้
ใช่เป็นทางเว้น โควิดไง ก็มี
อย่าทำหน้าอย่างนี้
แล้วก็
ปลุกบอมเบ้ตื่นขัดขวางยังไงอะ
เดี๋ยวตีนกามันขึ้น
แล้วก็พอทีนี้
ตรงนั้น
<laughs> อัน
ก็
มันเป็นมันเป็นซอกที่
นี้ก็ขึ้นตาจมูกสิ
แล้วพอทีนี้ก็เรียกบอมเบย์บอมเบย์ก็ตื่น
คือถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าเขาจะใช้วิธีการแบบนี้เขาต้องเขาต้องเปิดพื้นที่ในทำเนียบรัฐบาลให้คนเข้าไปร้องเรียนสิเข้าไปชุมนุมสิเพราะมันเป็นพื้นที่ของ การร้องเรียนแล้วงี้จะไปร้องเรียนที่ไหน
กางเกงตัวนี้ไม่ขาดนะจ๊ะเพราะว่าตัวละกี่บาทตัวกี่บาทนะร้อยห้าสิบหรอ
ใช่ เขาไม่ค่อย
พี่ติร้อยห้าสิบนะจ๊ะตัวเนี้ย
จ้าเลิศจ้ะ
อันนี้ทำจากทองแท้จากศูนย์ศิลปาชีพ
เพราะเส้นนั้นจริงๆแล้วนี่ มันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่
คือ
ใช้ใหม่ใหม่
เขา
อีฟิล์ม
ทอง
ต้องเขายอมรับว่าก่อนหน้าเนี้ยคือก่อนหน้าเนี้ยมันมีขบวนอะไรผ่านสักขบวนถูก
เปิดเพลง เพลงอะไร ขบวนเสด็จมั้ง
แน่ใจป่ะ
เหตุไม่คือตอนแรกอะเขามาขอกระชับพื้นที่ดูแลความ
เออ
ด่าตู่ตอนเช้าโมโหโมโห
อ่ะมาเล่า ไปเลยครับ
ด่าตู่
มันไปแล้วดิมึง
คือ
ไปหมดแล้วตาชะดอเลย
โดนสลายเพราะด่าตู่
กูมาตอนที่เขาจับพอดีเลย
คือตอนแรกที่ คือตอนแรกที่ปูนทราบใช่ไหมครับเขาบอกว่ามันมันมีการไอ้นี่ก่อนเนาะ
อ๋อที่เขาบอกว่าทำงานไม่ได้
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ชูสะเออชูนิ้วกลางให้นายกแล้วก็ตะโกนด่านายก
สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ
ด่าเหมือนด่า
อืม
ไม่พอใจที่คนด่า
ยังไม่ได้อาบน้ำตรงนี้
หนูกำลังจะออกไปวิ่งแม่โอ้โหมาถึงปุ๊บ
แม่หนูยังไม่ได้นอนเลย
อยากจับอ่ะ
อ่ะตอนแรกนะครับมันมีการชูนิ้วกลาง
ไม่ ต่อให้ด่าไม่ด่าทำงานเหี้ย
เบาเบาเบา
ด่านายกก่อนแล้วทีเนี้ยก็เสียงว่านายกโกรธมากก็เลยจะสลายแต่ทีนี้ก็มีเป็นการบอกว่าจะมีขบวนผ่านไม่ทราบว่าเป็นขบวนเสด็จหรือเปล่าผ่านก็เลยขอกระชับพื้นที่โอเคให้ดูแลความเรียบร้อยคนก็โอเคแค่ขอดูแลความเรียบร้อยเขาก็โอเคแต่พอมาวันเนี้ย คืออะไรมันคือการสลายแล้วทำไมถึงสลายแบบนี้สลายในเวลาอ่า
คาบเกี่ยวระหว่างยามวิกาล
คาบเกี่ยวระหว่างยามวิกาลกับแบบรุ่งสางอ่ะเออเราไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่คิดอะไรแล้วก็อัธวิสัยสืบอ่ะ ซึ่งเป็นพ่อของเรา
เออเออเออ
พี่พี่รบกวนร่อนให้หน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ
เฮ้ยร่อนยังไงก็ได้อย่าโดนรวบด้วยอยู่กับพวกกูนะเว้ย
ซึ่ง
เออมันต้องอย่างนี้
อัธวิสัยสืบลงมาคุมงานเองกับม็อบ คุณคิดยังไงล่ะคุณคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่าแปลกๆเพิ่งได้อยู่เป็นนายพลหนึ่งหมารับใช้หนึ่งหมารับใช้ใครใครใคร
แล้วเพิ่งได้เลื่อนยศเป็นอะไรนะ
ไม่รู้
<laughs> เกลียดการทำหน้า
<laughs>
รถหนึ่งเนี่ยเนี่ยมึงก็หาหมายไปวันๆนะมึงอะ
ก็กูกูได้อยู่อย่างนี้เลยวันที่กูโดนรวบไปอีบอเบกูได้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็กระชากเออ
อ่าน้องไป
นั่งนั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยกระชากกูไปจ้ะพี่บอยก็จับขากูแบบพี่จะทำอะไรน้องหนูพี่จะทำอะไรน้องหนูคนเหรอ
<laughs>
เนี่ยถามหาแต่แต่ณรงค์เดช
มานะถามหาสิณรงค์เดชคือใครคะ
ได้เป็นเพื่อนกับร้อยเอกณรงค์เดชหรือเปล่าเขาร้องเพลงเพราะมาก
คือ มันไม่มีคนถามหาช็อตณรงค์เดชแล้วมีคนถามหาแต่ช็อตลาดเบียร์
อุ๊ยช็อตรัดเบียร์เหรอพี่ต้องพี่ต้องต้องจำลองไปดิอ่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ไปดูสิทันนี้ทุบไปแล้วนะครับไม่ต้องไปนะครับดูสิทุบไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เราจะ ไว้รอนะคะ เลื่อนยศหนึ่งมีคนคอมเมนต์เลื่อนยศหนึ่ง
ฉลองฉลองยศใหม่อีดอก
เอ อ
ก็คืออ่ารับบทมาคุมงานเองเลยนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่ก็เลยรู้สึกฮึกเหิม
เลีย
แล้วมาดูพี่โบ๊ท
ในการทำงานในครั้งนี้
เสียพี่โบ๊ทด้วยนะถ้าพี่โบ๊ทโดนรวบนะ
แหมอีสัตว์เลียตีนอีโอจนตีนแฉะละมั้งอีเหี้ยเชื้อราขึ้นละมั้ง
นี่นะคะบอมเบย์บอกว่าเลื่อนยศหนึ่ง
นั่นน้องนะ นั่นน้องนะ อีบีมถ้าอีบีมอยู่ไรดีอยู่ รีบกาบัตรเลือกตั้งแล้วมาด่วน
ของหายน้ำกวกไว้ก่อน
รีบมาด่วน
เซฟเฮาส์มึงอะ
เซฟเฮาส์มึงอะ
โดนยกลังแน่บอกเลย
ไม่ไม่จ้ะเซฟเฮาส์อีบีมปลอดภัย
ปลอดภัย
เพราะว่าขนาดขนาดแบบคนธรรมดามองไม่เห็นเลยต้องเป็นคนเมืองทิพย์เท่านั้นที่จะมองเห็น
จริงเหรอ
เออ
พี่ตี้เราคิดดูเซฟเฮาส์อีบีมไม่เด่นหรือดอกข้างหน้ามีไฟแบบไฟศาลพระภูมิอะ
อุ้ย
เออไฟศาลพระภูมิอยู่แล้วก็เป็นแบบเป็นไฟดาวไฟแบบพระจันทร์ไฟอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วผ้าที่อีบีติดเซฟเฮาส์จะสีม่วงสีชมพูสีฟ้าสีเขียวสีอะไรสลับกันไปอะเซฟเฮาส์อีบีบรรลายมาก อีเดียก็ไม่สังเกต
กูอยากจะพิมพ์บอกมาเลย
แต่ว่าเวลาเขาเก็บเขาก็ต้องเก็บทั้งผ้าทั้งอะไรไง
คนในกลุ่มมันบอกว่าดูแลตัวเองว่ามึงหยุดเลยเลยแล้วมึงรีบมาค่ะ
ใช่พี่มันจะจับพระสึกเลยสองคนไอ้สองรูปพระสองท่านสองรูปที่จะโดนสึก
ซึ่งกูอะใช่ปะพาดหัวข่าวว่าไงรู้ปะมีพระสององค์กำลังโดนจับเอ้ยแบบกำลังถูกจับที่วัดเป็ดอีสันเป็นพระพุทธรูป
พระพุทธรูปเหรอ
ว้ายเอาสายชาร์จมาสองอันเนาะ
ใช่เหรอพี่มันมันเหี้ยจริง
พร้อมเนาะ
ว่าน้องตี้โดนไปด้วยน่ะ
โอ้ยเมื่อกี้เขาบอกเขาจะจับหนูเลยเดินออกมาเลย ใช่คือหนูจะไปวัดแบบพิษไงเขาบอกว่าเลยนะถ้าน้องยังไม่หยุดใช้โทรโข่งพี่ก็ต้องใช้กำลังจับน้องแล้วนะเออไม่ไม่ไอพี่ตรงนั้นหนูก็เลยบอกว่าพี่แล้วพี่จะจับพระสึกทำไมน้องไปเถอะเนี่ยเดี๋ยวจะจับน้องแล้วนะ
แต่ไม่ได้พูดดีอย่างนี้นะพูดจะโอ้โห
มันไม่ได้พูดอย่างนั้น
ฟิวเดอร์กับคนตรวจงานฟิวเดอร์กับไอ้ที่
ขี่มอไซค์มอไซค์สองคน
นั่นน้องนะ
อ๋อหัวลำโพงเหรอ
อีนัทวินทวันทวินน่ะ
อ้าว
อีอัธวิ
ฟ้องแม่ของคุณ
ก็บอกเลยว่าอัธวิทย์
อ้าวเราไม่รู้เป็นอัธวิทย์
ก็เสื้อเขียวที่มันยืนตะโกนอยู่เลยไป
นั่นแหละมันสั่งคำสั่งอยู่
แม่
โอ้ไม่งั้นไม่งั้นเจ้าหน้าที่ไม่รู้สึกเขิมในการทำงานขนาดนี้หรอก
หน้าไปที่ไปชุมนุมที่แยก
ข้างในคนมาเนาะ
โอ้เขาฉลองยศใหม่อะเนาะ
พ่ออัธวิทย์มา
มาตรวจหน้างานมันก็บอกผมบอกว่า
เอ้าเมื่อกี้ไม่รู้เป็นอัธวิทย์นั่นเนี่ยจะตะโกนเรียกชื่อแม่งุ่นเลยนะเอาจริงๆกูจะปั่นเลยนะ
ปูนเนี่ยปูนเนี่ย
เออต้องออกก่อนนะคะ
เป๊ะ
แต่น้องเห็นแล้วว่าแต่งชุดสีเขียวแต่น้องไม่รู้เป็นอัธวิทย์ไงคือมันมีความลับว่า
ทักไปบอกแม่แล้ว
นางอ่ะเพิ่งจีบจีบใครบางคนอยู่ซึ่งเป็นคนที่หนูรู้จัก ส่งรูปให้เขาด้วย
เชิญเขาไปกินข้าวหนึ่ง
เออมันนี่แหละ
ส่งรูปให้
คนที่มันจะจีบนะ
รูปอะไรรูปผี
ไม่รับมันให้มันให้มันมาจีบหนูไม่ยอมแล้วเมื่อกี้ถ้าหนูรู้เป็นมันหนูตะโกนชื่อคนนั้นแน่นอนหนูบอกเลย
พี่ตี้ปูนทักไปบอกแม่แล้วแม่ครับพ่ออัธวิทย์มาคุมม็อบลูกปูน
เออแล้วหนูไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้เลยเป็นอัธวิทย์คือรัศมีนางไม่ถึงอ่ะคิดว่าเป็นแบบ
ลูกกระจอก
หรอแต่ว่าให้ผู้หญิงก็ไม่เอานะคะไม่เลือกนะไม่เอาค่ะ
มันกิน
วายเขาไม่เอาวาย
โทรหาอีวีมก่อนให้กลับเมือง
คือเมื่อกี้ถ้าหนูมันอยู่ไหมมันยังอยู่ไหม
เดี๋ยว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 โดนจับ
แม่งอน แม่งอน
นี่แค่งอน
นะมันโดน
สลาย
โมโหด้วยที่โดนด่า
กลับ ด่วน
ถ้าเขา
ปฏิเสธไม่ฟังประเทศเลยเหรอ
เขาจะจับลูกแม่แล้ว
กลับเมืองทิพย์ด่วนกลับเมืองทิพย์ด่วน คุ้ม คุ้มหลวงโดนสลายแล้ว คุ้มหลวงโดนสลายแล้ว
นะครับ
โอเค number one
แล้วเมื่อกี้คือพี่เขาบอกว่าพี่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 ใหญ่เขาบอกว่า ตี้เองกลับเถอะถ้าเองโดนจับตอนเนี้ยแล้วม็อบตอนเย็นแล้วม็อบตอนบ่ายเราล่ะเขาเลยแบบเออถ้าเรายังอยู่อ่ะถ้าจะโดนจับตอนนั้นยังโอเคใช่ปะแต่ถ้าโดนจับตอนเนี้ยมันไปหมดเลยแต่ถ้าเราไปโดนจับตอนที่เราจัดม็อบของเราแล้วอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ very good ใช่ไหมคะ อีนี่อีนี่ง่วงค่ะ
ง่วงนอน
กูขออย่างเดียวแหละวันเนี้ย
ฝันมากลูกตี
ขอให้กูได้ไปอยู่หน้าตชดในฐานะคนที่จะเข้าไปเยี่ยมข้างในบ้าน กูขอไม่เข้าไปในฐานะผู้ต้องหาหรือว่า
ไม่รู้แหละบกโทรมาหากูแล้วอีดอก
ใคร
วันนี้กูรับบทบกแทนแล้ว
จริง
ฮะ
อ๋อไอ้เต้าพี่นั่นแหละ ก็คือตอนนี้มีการจะจับพระสงฆ์สองรูปไปสึกนะคะ เนื่องยุ่งกับการเมืองก็ซึ่งท่านแค่มีมุทิตารุเบกขานะคะ
ฉันจะบอกว่าในทศพิธราช
ได้ไง
ขอน้ำขอข้าวหน่อยดิ
เขาจะจับสึกสองสองรูป
ไม่ผิดยุ่งเรื่องการเมืองไม่ผิด
ใช่ไหม
พระมีเมตตาแต่ในทศพิธราชธรรมสิบประการไม่มีคำว่าเมตตาเลย
ก็พวกนี้กฎหมายเยี่ยอยู่ในมือพวกมันก็อย่างนั้น
ให้พี่เพชรไปคัดสินห้า
เดี๋ยวพอเมื่อกี้เมื่อกี้หนูจะไปจะไปช่วยเขาบอกว่าถ้าไปเขาจะต้องจับนะ
ถ้าผิดนะเยี่ยพุทธอิสระแม่งพาคนไปยิงคนอ่ะมันไม่ผิดอ่ะ
เออ
ติวุโธ
ได้ยินไหมเขาบอกพุทธอิสระ
พาเพื่อมือปืนป๊อปคอร์นไปไล่ยิงประชาชนทำไมมันไม่ผิดอ่ะ
เราต้องเราต้องเราต้อง save เราตอนนี้เราต้อง save
ตอนนี้นะคะรถรถคุมฝูงชนกำลังมานะคะ
save ตัวเอง
ก็พี่พี่เต๋อพี่เต๋อพี่
ตรงนี้เหรอ
สมมติสมมตินะ ถ้าสมมติว่ามันจะจับอ่ะมึงเดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูให้มันจับก่อนแล้วก็เดี๋ยว
ให้คุณวิ่ง
อ่ะให้พวกมึงวิ่งจัดม็อบต่อพวกมึงอ่ะจัดม็อบต่อเดี๋ยวกูอ่ะโดนโดนจับเพราะว่าจะไปดูน้องข้างในตอสดด้วยนะโอ๊ยโอ๊ย
คอนมันแล้ว
เดี๋ยวจะไปดูไอ้ลิฟต์นะเดี๋ยวไปดูไอ้ลิฟต์นะ
คอนมันแล้ว
โอ๊ยลูก
พระราชินี
ไอ้เด็กเหี้ย
ไลฟ์อยู่
ฟังฟังหลายรอบแล้วไง
พระราชินีควีนอลิซาเบธไม่รู้จักเลยอีสัตว์
น้องไม้พูดได้ดีมาก
โง่ไข่โง่
วันนี้เจอ บี ที เอส อโศก
เด็กพูดงั้นคอนะ
พี่มา